สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีบรรยากาศเกือบจะเที่ยงครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กับบรรยากาศวันที่ เก้า มีนาคมนะครับทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามากับเจ้า ที ดี หนึ่ง ยังเป็นลำโพงที่ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับลำโพง ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับตัวนี้ชุดแขนโรงงานตะแกรงปั๊มพิเศษโปรโมชั่นนะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราแถมฟิลเตอร์ให้แต่พิเศษหน่อย ถ้าสั่งเป็นแพ็กเกจสี่ใบก็ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท สี่ใบก็จะตกอยู่ ประหยัดลงมาอีกประมาณร้อยเกือบสองร้อยบาทนะครับ ถ้าสั่งเป็นชุดสี่ใบอย่างนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ โปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงกับบรรยากาศวันที่ เก้า มีนาคม วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสที่อุบลราชธานีเกือบประมาณใกล้จะเข้าบรรยากาศช่วง น่าจะประมาณเกือบจะเที่ยงครับตอนนี้นะ ลูกค้าที่สั่งจองสินค้าอุปกรณ์ต่างๆ ก็ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันครับบรรยากาศวันนี้ก็จะส่งมอบประมาณอ่าสี่สิบ สี่สิบสองใบไหมออเดอร์รอบ
สี่สิบสองใบครับ
สี่สิบสองใบนะ ออเดอร์รอบก่อนบ่ายสองประมาณสี่สิบสองใบที่เราส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาครับเร่งทุกแผนกครับวันนี้นี่ครับ ที ดี หนึ่งไม่อัด ยี่สิบ มิลนะครับ ตรงหูจับนี้ไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นครับไม่อัดเจ็ดชั้นนะตัวนี้คุณภาพสีโจตันที่เราเลือกใช้วันนี้ต้องอ่า นำมาประกอบด้านหน้าร้านนะเพราะว่าด้านในเต็มหมดใช่ไหม
เต็มหมดครับ
ด้านในทั้งมือหนึ่งมือสองครับทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์ต่างๆ ที ดี หนึ่งนะครับ ที ดี หนึ่ง X Mu Professional Sound นะครับลำโพง สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งรับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานในลำโพงเส้นแหลมที่เราใช้เป็นแหลมยูนิตคอมซีซี network ในตัวนะครับดูครับนี่ กำลังประกอบเป็นสดครับนี่นี่ครับนี่ นี่ครับแหลมยูนิตคอมซีซี network ในตัว ปากรุ่นหนาครับที่ที่กำลังประกอบตอนนี้ครับนี่ปากรุ่นหนา ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับ โปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิม เพิ่มเติมที่คุณภาพนะสินค้าในราคาที่โปรโมชั่นที่เราอัปเดตลูกค้าเลือกชมกันหลากหลายรายการหลากหลายโปรโมชั่นวันนี้นะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงบรรยากาศช่วงเช้าๆอัปเดตโปรโมชั่นมากมายครับ ที ดี หนึ่งยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะฮะ ที ดี หนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับโปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับราคาเราจัดโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ตู้ลำโพงพร้อมดอกลำโพง สามร้อยห้าสิบ วัตต์แหลมยูนิตคอม สี่สี่ network ในตัวนะครับเร่งส่งมอบทุกวันอัปเดตบรรยากาศช่วงกี่โมงแล้วตอนนี้ประมาณกี่โมง นี่เรามาอัปเดต วันต่อวันนะวันนี้ สิบเอ็ดโมงครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีหรือว่าห้าโมงเช้าห้าสิบสองนาทีนะฮะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับทีหนึ่งดูครับดูเนื้องานครับ สีสดสวยครับ เดี๋ยวสดทุกวันอัปเดตทุกวันใหม่จากรถสดจากทะเลคือสินค้าใหม่จากเตาทุกวันนะครับนี่ครับสดๆอุ่นจากเตาทุกวันนะลูกค้าสั่งจองก็ แพ็คส่งให้ทันทีครับที่สั่งจองเข้ามาก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์ต่างๆวันนี้บรรยากาศนี้ต้องประกอบที่หน้าร้านครับวันนี้ นี่ครับ อยู่ด้านในนี้น่าจะเต็มกับกันหมดกันแล้วด้านในครับทั้งมือหนึ่งมือสองครับ ก็ขอบคุณท่านด้วยครับที่จะติดตามรับชมผ่านช่องทางต่างของทางร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook Live ช่องทางของอ่าแฟนเพจนะครับหรือว่าที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอนะครับอุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดบรรยากาศช่วงเช้าวันนี้อัปเดตทุกวันนะให้ได้ชมกันทุกวันอัปเดตทุกวันวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับสนใจสั่งจองสินค้าก็ติดตามตามโปรโมชั่นต่างๆที่เราอัปเดตให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามยามเช้านี่ครับ สอบถามข้อมูลต่างๆตามที่แฟนเพจร้านนะครับกับเพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานี Facebook อุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่หรือว่าที่ช่อง YouTube นะครับอุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอทุกช่องทางผ่านทาง Shopee Lazada ต่างๆก็ลูกค้าก็สั่งจองได้ตามต่างๆของทางร้านนะครับขอบคุณท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมบรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้นะครับน่าจะประมาณเกือบจะเที่ยงแล้ววันนี้บรรยากาศใกล้จะเที่ยงก็จะร้อนนิดนึงครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณการติดตามวันนี้วันที่เก้ามีนาคมที่อุบลราชธานีบรรยากาศยามเที่ยงสวัสดีครับ